อันนี้อยู่แถวถนนดงป่าลานอีกแล้วครับ อันนี้คือวัดบ้านฝาย วัดบ้านฝายนะครับ แล้วมีซอยขั้น ผมจะมาร้านนี้ครับ ร้านสามชายอาหารแซ่บนะครับ ขายหลายอย่างเลยข้าวเปียกไก่ก็มีข้าวปุ้นหมี่กะทิข้าวซอยเมืองสิงห์ข้าวเปียก แป้งหมี่เนาะอาหารตามสั่งก็มีเยอะแยะเลยร้านนี้น่าสนใจ นี่ขายหลายอย่าง มีอะไรบ้างโอ้นี่ดูหน้าตาของ เคาน์เตอร์เป็นอย่างนี้หน้าตาคนขายอย่างนี้ครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยม ขายหลายอย่างดูเมนูที่ติดตามฝา ติดตามฝานะครับเลือกได้เลยครับโอ้โหไม่รู้จะกินอะไรดี กินอะไรดีไม่รู้เดี๋ยวขอคิดก่อน เมนูเยอะมาก ผมได้แล้วครับเมนูนี้ครับผมจะกินข้าวเปียกปลาโจ๊ก นี่ข้าวเปียกปลาโจ๊กปลาโจ๊กอีกจานหนึ่งก็คือเป็นข้าวปุ้นหนัง ข้าวปุ้นหนังหมู น้ำกะทิ ลักษณะร้านจะเป็นอย่างนี้ครับวันนี้ยังไม่มีคนนะครับโต๊ะแรกอีกเหมือนเดิมครับ นี่มาแล้วครับ มีกะทิหนังหมู กินแนมกับผักอันนี้ ซดน้ำก่อน ชิมน้ำ นัว หอมกะทิ เส้น ข้าวปุ้น ใช้ได้แล้วครับ ผ่านร้านนี้ดีครับ มีชาตั้งให้ชิมฟรีนะ หอมใบเตยมากเลย หอมฟรี อันนี้อะไรครับ ข้าวเปียกปลามาแล้วข้าวเปียกปลามาแล้ว ปรุงรสมะนาวนิดนึงปึ้ง ไทยนิดนึงปึ้ง ใส่เพชร หมักเพชรหน่อยครับหมักเพชรนี่ครับ แค่นี้พอคนครับ ไหนดูลูกชิ้นปลาที่เป็นยังไง นี่ลูกชิ้นปลาเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวลองชิมครับ เข้มข้นหวานมัน หอม อร่อยจริง ลูกชิ้นครับลูกชิ้นปลาโจ๊ก